บทนิทานพุ่มสารเข้มเต็มสติมบอลาลอย ค่อยฟังไปเด้อพี่น้องลุงป้า ยา กะชับไว้บ่ให้สาเวลาลวงมาหลายปี แม่บัวสีได้ลางานมาอยู่เอาหลานน้อย จนละว่าซอยวอยนา เป็นสาวมา หาคู่เขา หลวงคำมีบ่เอื้อเอาไปเอาเมียไม่สอนบ่หันหน้าอวยมา คำสัญญาแต่กี้ย่านแต่บ่มีหวัง เฮาปิดบังมันเมินเฉยบ่ใส่ใจคำเว้า
ปาดที่โถ เอาความจริงบ่มีใด ใช้หลายใจบ่สัตย์ซื่อ หน้ามือเพี้ยนไปหลังมือ ความเชื่อถือขาดสะบันบัวพันนี้น่ะล่ะให้เธอแม่จ๋าแต่นี้บัวพันคนนี้ปัญญาแต่ขาดนะแม่
แม่ เขาต้องหาหนทางแก้แผลในใจกุ้ง เสียเปรียบผ่านการเวลาเลี้ยงหลานมาจนใหญ่แล้วต้องน้ำหมักของมันแม่นอยู่ไหวคำพัน
อายก็ขึ้นจังสัน มันสิว่าเฮาตามใจ เฮาต้องนำไปบุกฮอดเวียงนอวังกวง ไปทงเอาสัญญานั้นตกลงกันไว้คักแน่
แม่ละ
มีเหตุผล
แม่ผมเอ๋ยมันเดือดร้อน เสาเอื้อนอ่อน บ่สวงเลิงเออ นี่นะ
จังใดก่อนลูก
แม่ครับ คำพันขึ้นว่า ขันมันเป็นยุคแบบนี้ซุ่มมันก็บ่มาสน
แม่นาย
แม่แม่
ครอบครัวเฮามีกันตั้งหลายคนลูกหลานก็มีแล้ว คำพันว่ามีทางเดียวล่ะครับแม่
จังใด
เฮาต้องเข้าไปในวังหลวงเพื่อเปิดโปงความจริง
โอ้
และที่สำคัญเนี่ยแม่เฮาต้องไปภายในมือนี้เท่านั้นครับแม่
เมื่อนี่เท่านั้นแม่
ไปมือนี่เลยเหรอจิลูก
แม่นบ่น้อง
ไปเมื่อนี้ละไอ้จ๋า
ไปกันเลยไป
ไปเมื่อนี้
ไปแล้วจ้ะแม่ไปเลย
ไปไปมือนี้ละไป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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ใจเย็นๆลูกหลา
จักสิห้ามมันหยังดอก
แม่นี่คิดอยู่คือกัน
จังไดแม่
มันต้องมีวิธีปราบมาลูกเคยบ้า
อ๋อ
รับรองว่าบักหลวงคำมี มันบ่ได้มีความสุขบนความทุกข์ใจของอีพันน่านหรอกนะ
แบบใดแม่จ๋า
น้ำยอกก็ต้องเอาน้ำบงสิลูก
อืม
บัวพัน แม่นี่เบิ่งมึง เบิ่งเสาเบิ่งแรง ของ ก็ยังสาวยังสวย บ่แน่นะแค่แม่เอามึงใส่ตะกร้าล้างน้ำความสาวของมึงก็เบ่งปังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อีหลีเหรอแม่
พัน
จ๋าแม่
แม่สิหาคนที่ดีมียศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าบักหลวงคำมีให้มึงครอบครองตอนนั้นล่ะมึงเอาโอกาสนี้เหยียบบักหลวงคำมีให้จมดินแล้วเชิดหน้าชูตาวงตระกูลของเรานะลูก
ได้เลยจ้ะแม่จ๋า
ดีมากแต่ตอนนี้เฮาสิคิดอย่างเฮาต้องคิดและเว้าค่อยๆลูกกับหลานสูมันกำลังไงเป็นสาว ถ้าเกิดมันถามเรื่องพ่อหลวงคำมีขึ้นมาแล้วคำตอบสูสิยุใส่ให้หลานฮะ
มันสิถามอยู่บ่วะ
<laughs> แม่จ๋าเรื่องอันดับบ่ต้องห่วงเลยบัวพันคนนี้จัดการเดี๋ยวเรียบร้อยมันบ่มีทางดูแลของเฮาแน่นอนเพราะว่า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 อย่างไง
เพราะว่า
เพราะว่ามันยังเป็นเด็กหน่อยอยู่จะเลยแม่จ๋า เด็กหน่อยมันบ่รู้เรื่องกับเฮาดอก
แม่
ยาย
ไอ้
กัน
จ้า
จ้า
หูตึงอีหลีเอื้อย
ความดัน
อีหล่าหน่อยเอิญยายให้หยังคือเอิญเสียงดังจะยายได้ยินชัดเจน
ว่าจะยายนึกว่าหูตึงแล้ว
ดวงใจมีเรื่องสงสัยจ้า
หา
มีเรื่องสงสัยจ้ายาย
ไม่เรื่องสงสัยอย่างล่ะลูก
หนูสงสัยว่า
สงสัยยังล่ะ
เป็นหยังพ่อหลวงคำมี คือบ่มาดูดำดูแดงหนูกับน้องแน่ หนูเห็นพ่อคนอื่นนะเขาดูแลลูกดีกระดอก แล้วพ่อเจ้าของยัง บ่เห็นหน้าจักเทีย เนาะหลานเนาะ
แม่นจะเอื้อย แม่จ๋ายายจ๋า
จ๋าลูกหลา
แววตามีเรื่องสงสัยจ้ะแม่
สงสัยยังล่ะลูก
แววตาสงสัยว่าพ่อหลวงคำมีเพิ่นบ่ฮักแววตากับเอื้อยดวงใจแล้วแม่นบ่จ้ะแม่ตั้งแต่แววตาเกิดมาน่ะยังบ่เคยเห็นหน้าพ่อเจ้าของจักเธอเลยจ้ะแม่จ๋า
แววตาลูกลาอย่าไปคิดจังสันตอนนี้นะอีพอเพิ่นไปเหตุงานอยู่ในเวียงนะวะเดี๋ยวอีพอก็กลับมาหาเด้อลูก
อีหลีบ่จ้ะแม่
แม่ละจ้ะลูกลา
แววตาว่าเฮาไปตามพ่อในเวียงในวังดีบ่จ้ะแม่
ว้าวสิไปแล้วจะไปหากันยังมาแม่บอกว่าพ่อไปเฮ็ดงานอยู่
น้องเบาๆโอ้ย
มึงจะซื้อมากอกกูตอนนี้เนาะกูบอกให้คนว่าจ้ะ
ใจห้อนครับ
ใจเย็นๆ
ต่างเลยแม่
หายแท้
อีนี่หนึ่งเข่ามาสุกถึงจักใจหายเสียลูกอีลาพ่อหลวงเขามีเพื่อนเป็นคนในวังเพิ่นก็ต้องยากราชการในวังไปหัวเมืองนั่นหัวเมืองนี่ถ้าเกิดเพิ่นว่างมือใดเพิ่นสิฟ้าวกลับมาหาอีลาทั้งสองบ่แน่นะ มาพ่ออีลากำลังตาฮักกำลังสิใหญ่เป็นสาวอาจสิเอาเขาไปเล่นในว่างก็เป็นได้
โอ้ในวังมีพิซซ่าบ่จ้ะยาย
ป้า ตัวไง
อิหยังกะจะยาย
ไม่ลายอีหล่าหลานยายไม่ลาย
อืม
บ่ว่าตั้งแต่ฟิตซ่า
เห็น
มีฮอด เค เอฟ ซีมีฮอดชาบูมีฮอดปิ่งชู
เออ เออ อืม
มีฮอดปลาโพง อีหล่ามักบ่
มักจะยายแต่แววตาว่า
ว่าหยัง
มันบ่สำคัญแล้วจ้ะยาย
เอ้า อีหยังสิไปสำคัญก็แนวกินล่ะลูก
ยาสีฟันจ้ะยาย
ขอบคุณ
ปาก
หัวหา
ยาย
ยายเหม็นเหม็น
แม่มึงติแม่มึงยืนอยู่นี่
เอากับหัวหาแม่มันน่ะแล้ว
เฮ้ย หลานถามเรื่องยาสีฟันซื่อๆเนาะอีหล่า
หามึงเอ้ยเนาะ
เอายาสีฟันมันเป็นอีหยังกับยายก็เหี่ยว
ยายปากเหม็น
หาขวมึงเอ้ยกินยังบ่กินไปลักกินขี่
โอ้มึงว่ากูเป็นกระต่ายติ
โอ้ยเป็นหมาหาแล้วเนาะ
หมากับหมาบับบูบูบูดอก
อุ้ยหมาพันพิษบูหั่นละเจ้านั้น
อีหลา ยายเขี่ยวหมากมันก็เป็นจังสี่ล่ะอีหลาใหญ่ขึ้นมาก็อย่าเขี่ยวหมากเด้อ
โอ้ยบ่เขียวมันบ่ได้
เป็นหยัง
ผู้เฒ่าต้องเคี่ยวหมาก
โอ้ตี้เออมันก็เหม็นน้ำหมากยายนั่นล่ะอีหลาเบิ่งไปเบิ่งมาหลานยายนี่แห้งนับมือแห้งมีแววสวย
อืม
อุ้ยสวยได้แม่นะจ๊ะยาย
อุ้ยแววตาสิมาสวยในอีบัวพันในจังใดมันก็สวยคือแม่ป้าตัวน้อแม่ป้าเป็นผู้เลี้ยงแหม่
เอาแต่แม่หนูเป็นคนขอดแม่
เอา
โอ้ยกูเป็นผู้เลี้ยงมึงแหม่แววตา
อย่ามาเถียง
ว้ายว่าได้มาเถียง
เดี๋ยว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 โอ๊ยตายแล้วกูปวดไม่เกณฑ์ หลานมันเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยมันบ่ตัวเอาเอาซัดๆให้จะแจ้งเบิ่งดูแม่ป้านี่จูเลียนี่บ่สวยเบิ่งใดเหี่ยวลูก
หัวกะงิก
ห่วย
อุ้ย
ปากก็คือปากเป็ด
เออ
ว้าว
หูดังกระปึ้ง
เออ
จับหัวจะลดเท้า
เออ
คือไก่ลกขนบ่เบิดเลยจ้ะยาย
โอ้ยจิมมี่
มานี้
อืม
เออ
แม่ป่าแดน
เออ
แม่ป่าแดนขับไปจุดอ่อยไฟใหม่มาจ้ะยาย
โอ้
หน้าก็เลยแหลแบบนี้
ย เออกูว่าแล้วตัว
หัวนี่คือจิบถือแซมพูแล้วเทียนเนาะหามึงเอ้ยเนาะ
อีหล่า เรื่องสวยบ่สวยเดี๋ยวมีเงินเฮาก็สวยได้
อืม
การเฮาเป็นแม่ค้าแม่ขายนี่มันสำคัญถ้าเฮาขายของบ่ได้เฮากับบ่ได้เงินเรียกลูกค้าเข้าร้านต้องยิ้มแย้มแจ่มใสแม่นบ่
แม่นแล้วอีหลามือนี่มาขายสิ่งขายของ เพราะฉะนั้นอีหลาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสลูกค้าเพิ่น
บ่แมนได้ยายปาน
อุ้ยยายปานมานี่
ยายปานค่อยสอนว่า
ว่า
ถ้าเฮาเป็นแม่ค่ะให้นาบูดใส่เพิ่น
โอ๊ย
โอ้ยบ่ได้ว่าจักเทือดอก ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสสนอกใสยิ้มเบิ่งก่อนน่ะ
อืม
ยิ้ม ยิ้มไม่ยิ้มฝ้าขาด
โอ้ยยิ้มฟ้าขาดบ่ได้ตอกจะยาย
เป็นหยัง
ตีนการสิไหลคือเจ้า
ว้ายพี่น้องเบิ่งแน่ตีนกาว่าไปทางไปหน้าโหลด <laughs> สามเสียนเนาะลูก
ไปไปไปอย่ามาเบาเล่นเบาหัวอยู่นี่ไปขายของ
โอ้ย สามเซนยังไงหกเซน
แล้วสิบ่มีเงินซื้อเขา พาแม่ไปห้องน้ำได้ลูก
สภาได้จ้า
โอละสาสำเสือ
สภาได้จ้า
จักรพรรดิจักรพงศ์เสด็จเข้ามาชมตลาดขายสินค้า
มีไฟจะดวด
ส่วนพี่ชายมาเดินเล่นเพราะเย็นใจได้หายส
เสื้อผ้าบ่จ้า
วง อยู่แต่ในวังหลวง จังมือใดจังสิพอเห็นหน้าผู้สาว
ไอ้ก็ว่าจังสัน ละน้องพี่จักรพรรดิ มันอึดอัดอยากมีเมียลูกผู้ใส่ก็คงหู
อยากได้เพียงกันทุก
ตามองดูแผงเสื้อผ้ามันต่ำตาจนขาอ่อน มาเป็นตาอ่อนซ้อน พอมองเห็นยิ้มเปยเปยสนใจ แล้วอยู่บ่เป็น
เฮาต้องไปแวะเล่น ทำเบิง ราคา แม่ข้ายืนเลี้ยงลาย ลูกผู้ชายบ่รอสาย
หาแล้วค่ะ มีโตงามนะแม่
เป็นจะไหนเนาะแม่ข้าขายของดีหรือบ่
บ่
เสียงหน่อยมาเสีย แม่ข้าสวยกระดอลูกค้าต้องลังว่า แม่นที่บ่แม่ข้า
บ่
อีหล่า
มาอยู่หน้าร้าน
ไปหาเบากับมันมาเบิ่งก็ดู
แม่หยังล่ะ
จำได้บ่นี่แม่เล็กน้อยคุมวัดที่มากวนแม่ป้ามื้อเช้านี่บ่
โอ้ยแม่ป่าตาบอดดี
แม่ตาตาบ่เห็นหวง
เบิ่งแน่มีแต่ผู้หนาเหี่ยวๆผู้นี้ล่ะติดเท่นบ่เคยทอกันจักเทื่อ
โอ้ย
เบาไปหาเบาหาบา
ตั้งแต่เปิดวงแล้วลูกเอ้ย บ่ทอกันจักมือ
นี่ แม่นสูแม่นบ่มากวนกูตั้งแต่เช้าๆนั่นฮะตั้งแต่ร้านท่านได้เปิดจนว่าร้านเปิดแล้วมึงบ่ต้องมาเบาเลย
เบิ่งดีๆ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้มากวนเดี๋ยวนี้ฮึ
อุ้ย ล่ะ
แม่ป้า แม่หยังล่ะ
เสือดำน้ำเป็นผัวเก่าแม่ป้าบ่
อุ้ยแม่แล้วแม่ป้า
กูบอกคืนมาฝันเลยบักเบนว่ามึงสิมาเข่าแก่งคนจะสวยจังสี่นี่ไปไล่มันหนีก้อนกูติศูนย์
จักหอดซื้อ
ไอเป็นขึ้นหนา
แม่ข้าจะได้มาหายเธอดูเนี่ย
นี่ พวกเธอเป็นผู้ใดกันจะมากวนหลานห้องตั้งแต่เสาปัน
เอาไล่มันหนีเลย
เบิ่งเล่าดีๆด้วยเนี่ย
ตีมันโหลด ตีมันคือจังไม่ใส่เสียสมพู่
My God เป็นยังใหญ่เป็นยัง
มึงเห็นยังน้องกู ฮะ มึงเป็นยัง
สงสัยสิจำเล่าได้แล้ว
องค์ไส้มาแม่ใหญ่
องค์ไส้ ว้ายตายแล้ว แม่ป้า องค์ไส้ยังมาเถ่าแท้
ไปดังแล้วลูกไปดัง
ผู้สาวคนนี้สิหน้าตาสาวสวยซะเหลือเกินน้องไส้เฮาต้องมักแน่นอนจักรพรรดิน้องล่ะ เขาไปคุยผู้สาว
เป็นตาหักแท้ไปอยากเสด็จพี่
เดี๋ยวทางนี้บัวพันจัดการเอง
ป้าดแม่ข้าจะได้มาสวยมางามแท้เดี๋ยวนี้
องค์ชายเพคะ ถวายบังคมนะเพคะ Stop.
ว่า
อิหยังมาเกี่ยวเมียงเนาะ
มารยาทเรียบร้อย
ผู้ชายอย่างจังมันรอแต่ใหญ่
โอ้อมไฟมันก็ลูก
ผู้ชายอะไรอะล้อละล้อล้อล้อขี้แต่ขี้แต่อันนั้นสำคัญหรือเปล่า
โอ้โห โอ้ย
อันนั้นสำคัญหรือเปล่า
โอ้ยแม่นบ่ละพะยะค่ะเสด็จ
ไปไปบักแน่
โอ้ยโอ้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 ย
โอ้ย โอ้ยให้เขาจับง่ายแท้
โอ้ย
คือจังเฮ็ดแนวนั้นเนาะผู้สาวมา
บ่ได้ตั้งตัวเลยเด็ดบัดนี้
ออกใจ
ผู้สาวยังขี้ดื้อ
บ่เอาดอกค่าโตมันนี่คุ้มแล้ว
โอ้ย
พ่อหนาฟังไว้เด้อ
หยอกเล่นซื้อหนับไปค่ะ
หยอกก็สิหยอกคักโพดดอก พี่นี่ไม่น่ามอยู่เลยว่าองค์ชายจักรพรรดิ แล้วแม่นางคนสวยซื้อจังไดกันล่ะฮึ
มอมฉันนะซื้อบัวพันหน่อยสอง ไอ้ตายผู้มาสมัยกับบ่มีนะคะแดดพี่ก็สอน
ผู้สาวโสดที่แท้
เอาเอา
สิ่งและสิ่งใส่นะสะของเขาไม่มี
โอ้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 
แม่
แฟน
โอ้
จ๋า
แววตาเองเอ้า
ไม่ใช่นี่กับบ่เบิ่งหลาน
จักรพรรดิ
อุ้ย
อิหยัง
ไอ้แม่แมวสิฮะ
ผู้สาวโสดเด้อพะยะค่ะ
เด็กน้อยมาแต่ไส
เอ้ย
อุ้ยเอ่ยจังได
มันโสดแท้บ่
แม่นี่นี่
แม่นางคนนี้ต้องโสดเด้อพะยะค่ะ
เอ้ยแมวตา
โอ้ยแม่
บ่เป็นลูกเขาติ
จัดการมาเลย
โอ้ยแววตาก็ได้จะแม่นบ่ฮู้เรื่องอีหยังเบิ่งฟังแม่ป้ามื้อนี่เอิ้น
บ่เป็นลูกเขาบ่
จังไดก็ต้องถามให้รู้แล้วรู้รอดเด้อพะยะค่ะ
แม่ว่าเอื้อยก่อนที่เอิ้นแม่ป้าว่าแม่
บอบอบอแม่หนูบ่ขี่ให้ปานนี้
บอกเลยต้องข้ามขี่ให้ โอ้ยนอฮู มึงบอกลูกมึงดูตัวมันแหน่
เอาจังสี่แววตา เดี๋ยวแม่นะสิพาเจ้าไปตามหาพ่อเจ้าอยู่ในเวียงนะบ้างแต่ว่าตอนนี้แม่ขอเฮ็ดตามแผนแม่ก่อนโอเคป่ะ
แม่นแล้ว
โอเคจ้ะเอ้ย
เดี๋ยวบอกไงแต่
แววตาอยากไปหาพ่อ
กี่ว่าซั่น
ดีแล้วลูกหล่ะไปนั่งก่อนแล้วแล้ว
สิถามเบิ่งต้องถามให้รู้แล้วรู้รอดพะยะค่ะ
สู่เขาเด้อมึง
โอ้ย ได้เข้าห้องน้ำแล้วจังว่าไข้ยังวะ
เด็กหน่อยมาแลเล่นซื้อนะเป๊กค่ะ
น้องลาบัวผัน
ได้ขายของบ่ล่ะ
มาขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดนี่กับผู้ใดแน่ล่ะฮะ แล้วเด็กน้อยคนนั้นแม่นไผกันอะผู้ใดยังอ้าวคุณท้าวบัวศรี
เอ๊ะ องค์ชาย
อ้าว คุณท้าวบัวศรีก็อยู่นี่บ่เนี่ย
บัวศรีพะยะค่ะ
ถวายบังคมเพคะองค์ชายทั้งสี่
ความสุขจงมีแก่เจ้าเถิดคุณท้าว
เอ๊ะองค์ชายเพคะเหตุไฉนถึงได้เสด็จออกจากวังสู่ตลาดนัดชนีเหล่าเพคะแล้วก็
อารมณ์ดีคือเขาได้คุณท้าวเนี่ย
องค์ชายเพคะ การเจอกันครั้งนี้คงบ่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
Yes.
อาจสิเป็นบุพเพสันนิวาสนำพาจังได้มาพอกัน ตั้งแต่หม่อมฉันได้ลาออกจากราชการในวังมาหม่อมฉันก็มาเป็นคุณแม่ค่ะแล้วก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพคะ
โอ้ยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวพร้อม
เพคะองค์ชายมือขายใดก็ได้มือขายบ่ได้ฝนตกก็เก็บร้านบ่มีเงินซื้อข้าวเลยนะเพคะ
สงสาร
โอ้ยมาว่าเป็นตาสีตูนแท้เดี๋ยวนี้
ชีวิตรันทดนะเพคะแต่บ่มีข้าวกินบ่เป็นอย่างดอกนะเพคะองค์ชาย
โอ้ย
พอใจเย็นๆคุณเฒ่า
โอ้เพคะเพคะ
เหงื่อออกเต็มแล้วสงสัยสิฮ้อน
แต่บ่มีข้าวกินบ่เป็นอย่างหรอกนะเพคะองค์ชายที่หม่อมฉันคิดหนักตอนนี้นั่นก็คือลูกสาวของหม่อมฉันสมควรที่สิมีครอบมีครัวแต่เขาบ่เคยมองผู้สอนล่อนทราย กิริยามารยาทรู้สึกว่าจะเรียบร้อยจนเกินไป
เพคะมารยาทเรียบร้อยพร้อม
ชอบเข้าวัดฟังธรรม
เขาวัดฟังธรรมพร้อม
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิพร้อม
เอีย
แม่ป้าบ่เคยเข้าวัดจักเที่ย
มีเสียงผู้ใดกันเลย
แม่นอยู่
อ่ะฝ่าห้องอึงออกเพคะ
โอ้
องค์ชายเพคะ หญิงสาวที่หม่อมฉันกล่าวถึง องค์ชาย ยืนอยู่ตรงหน้าพระพักตร์องค์ชายเพคะ
ฮะ ผู้นี้สมบัติคุณเท้า
เพคะองค์ชาย
เพคะ
โอ้ย บ่น่าเชื่อเลยว่า ลูกสาวคุณเท้านี่สิผู้จบผู้งามถึงขนาดนี้ คือบ่พาเขาไปเล่นในเวรในวังแหน่คุณเท้า
โอ้ ยมิบังอาจหรอกนะเพคะองค์ชายแต่ถ้าเราใช้ของจังสันก็บอกจะมาทำกัน
โอ้ย
เดี๋ยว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 
เท้า
ค่อยๆเว้าค่อยๆเว้า
แม่นเป็นเอียงหรอพะยะค่ะ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อน้ำตาลขึ้นเพคะ
โอ้ย
เบาหวาน
ไม่เห็นคือแท้เดี๋ยวนี้
เป็นจริง
โอ้โอ้โอ้
เหงื่อออกเต็มตัวเลย
องค์ชาย ขอทูลเชิญองค์ชายคุยกับน้อง ว้าวกับน้องนะเพคะ
โอ้ โอ้ย โอ้ยเอาละมันสิเป็นอีหลี
โอ้ เมื่อคืน
ข้างแล้ว
เอา
เชิญเชิญคุยคุยคุยเพคะ
โอ้ยบ่แม่นเป็นอีหลีสบล่ะ
เป็นอีหลีในแม่เนาะ
เป็นห่วงอยู่เด้
คุยได้ไหมคะองค์ชาย
ปากทางบ่แบบอีหลีเนาะ
ถ้าฉะนั้นแล้วบ่เก่งใจแล้วนะคุณเท้า
เพคะ
โอ้ยเอาบ่ขึ้นแล้วพระยาค่ะเสด็จพี่ จีบสาวจะเข้าเด้อพระยาค่ะ
ใช่ไหมคะ
โอ้ยผู้จบผู้งามใช่ปะ ถอนหายใจเราลำจอง
รับจ้างบ่ไหมคะ
จากสิว่าโนคำใด ไผเคยมีความ หักยากบ่โนวิชา นี้
มันเป็นจังไหนไหมคะ
มันเต็มที่แล้วทั้งอายองค์ชายยังบ่อยู
นางมาล่มแน่เนาะ
่ สู้บ่มีอยู่เฟือ เมียบ่มีอยู่สอนแม่นนอนได้ บ่ยิ้มตา
บัวพันคุ้มสติตัง ห่วงผาฟังยัง
โอ้ย
ว่า
คุมสติตั้งได้ติโอ้ย
บุญ
โอ้ย ลงแต่บังเดียวๆแท้เดี๋ยวนี้
องค์ชาย
ว่าจังได
ย่านองค์ชายกว่าน้ำพุน
บ่กวนดอก
กินแล้วนี้บินเจอเจยคือหงเย้ยหมูกา ฐานั้นดอนคนละสัน บัวพันตำองค์ชายสู
โอ้ยบ่ต้องคิดแบบนั้นดอก
ง หลังคามุงวิชยน น้องเป็นคนจนให้ จนอิลีนะเพคะองค์ชาย
แม่นผู้ใดพาเว้าเจ้าเอาอย่างน้อมาว่า
ขบัวพันนี่แหละเพคะ
บ่มีหงบ่มีกา คำว่าหักบ่แบ่งสันบ่มีขั้นยศถา
ย่านพี่มาลวงหลอก
โอ้ยบ่ตัวดอกเดี๋ยวนี้
ตัวผู้หญิงคือชายเออ
บ่เคยคิดสิตัวจักเทื่อดี
เสียเงินแสนเงินหมื่น บอกคือเสียความหักทิม ย้อนชายต้ม แล้วปล่อยวางเอ
โอ้
ย พี
บ่หารตรงแบบแนวนี้
่ เออ
โอ้ย
ตึงมันบึ้มบัม
ฮะ จักรพรรดิน้องลา
บัวพันบัวพัน
โอ้ my
จักรพรรดิ
หัน
god โอ้ my god กามเป็น
หันน้อง หันเลย
จักรพรรดิน้องลา
โอ้ หัน
ไปน้องกัน
โอ้ย
เอ้า ไป
หันเลย
แม่พอแล้ว
หัน
ใจร่วม
จักรพรรดิออกมาได้แล้วจักรพรรดิ
บ้าไม่เคยแบบผู้ชาย
แกเป็นองค์ไส้ไหม
แต่ก็มาเรียบร้อยบ่ฮะ
ปีศาจโอ้ย
เริ่มตัวไปยังค่ะ
ลืมตอบไปค่ะ
ข้อกูขาดแท้
องค์ชาย
ไม่มันคือออกยากแต่ละมือนี่คือ
เจ็บชั่วโคตรแท้
อยากแต่ว่าตัวเลนพอได้เสพกับมังคุด
จะ
ตอนทุนของความหักกว่าจะสะสมใดนะเพคะ
บัวพันธุ์บ่ต้องคิดมากไปเลย พี่สิบ่มีใจไปอีกถ้าหากว่าบัวพันธุ์
เป็นอย่างไปคะ
ยอมแต่งงานกับพี่
ฮะ
แต่งงาน
แต่งงาน แม่
แต่งงานแล้วเนาะ
แต่งงานแล้วติดไปคะ
อยากอยากแต่งงานน้ำเขา
องค์ชายพะยะค่ะกษัตริย์ตัดแล้วขึ้นคำบ่ได้นับพะยะค่ะ
เราตัดแล้วบ่คืนคำแน่นอน
แม่
ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันบ่ขีนขัดขอทูลเชิญองค์ชายรับงูพันเข้าสู่วังแล้วรีบจัดการอภิเษกสมรสภายในเร็ววันนะเพคะ
ได้เลยคุณเท้า บัวพันธุ์
เพคะ
พี่สิพาเจ้าเข้าสู่วังเพื่อจัดงานอภิเษกสมรสให้แก่เฮา แต่ก่อนสิออกเดินทาง ขอสีได้บ่
ฮะ
เฮ้ย
อีหยังก่อน
เห็นมานะพี่น้องเขาจ้องจะเล็ดหนูแล้วนะ
บอกอีหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่โอ้ไม่
ขอกอดขอหอมมาจำสิได้บ่ซั่นดอก
ตกแกเบิด
โอ้ยไหนไปคะ
โอ้ย
ไปน้ำเพคะ
ไปแต่งสิ่งแต่งของเร็วๆ
ไป ไปน้ำแน่
พร้อมหรือยังความหวังสองเราพร้อมหรือยังที่พี่หวังพนอ กายเฝ้ารอฟ้ายิงน้อยตอบตกลงพร้อมไหมจ๊ะจะร่วมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือหงถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรงส่วนพี่เจ้าจงพร้อมจะมอบชีวิตจะไม่บ่นด้วยจนจะไม่คิด ได้เจ้าคิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าดูดินตามทีเรื่องจนมีกัดก้อนเกลือไม่เบื่อเลย ทุนหัวเอ่ยที่ใจจงสร้างผลละยังแล้วน้องปีนี้พี่คองทำเพื่อน้องบ้าแบกหลังหมุนสาธุบุญเป็นกี่ยังท่านยังพี่กะวังเห็นน้องสองเข้านั้นบ่เทื่อเอากันแล้วเสียผ้าไปยามยาหากตาแน่หน่อยไปยามบ้านยาว ให้เจ้ากล้วยกล้วยคอก็แขนให้เจ้าทำส่งแอนเอ็นกิ่งไปน้ำอายไกลถนนลายเส้นคนเห็นกังกบซองอยู่ทั้งหลังนั่นแม่นน้องทั้งหน้าละแม่นพี่ชายฟ้าอวยพรให้กะชอนทานสวัยอนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ยามเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาตอบหน่อยเถิดนะพร้อมหรือยังเล่านาง พี่นี่มาเสียอกตั้งแต่บ้านพี่บ่อยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่นี่พ่ออยากย่อหลังข้าเฮือนเข้าไปใส่พี่นี่พ่ออยากต้านโน้นบ้านเข้าใส่กันละจังแม่นแก้มวันวันสองเฮาหักกันเด้อ หักกันเด้อบัวพันเด้อ
เพคะองค์ชาย
บัวพัน ทางโส
บัวพันธุ์ซื้อไปค่ะ
โอ้โหจะมาแน่นจัดจัด ชะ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 
บูดรถไฟดังไกลเทียบสถานีลาแล้วพี่ชั่วชีวิตผ่านมาเจอสุขเธอจ้าวันวิวายินดีนำเด้อให้ความรักเขากับเธอปานใกล้ขันเกิดกี่เด้อขันห้อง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 แหงแหงให้มันแทงหัวใจแต่น้องคนเดียวเที่ยวแต่เลี้ยวสังลอดหน้าต่างรถไฟสาวอุบลลาจากคนละภูเขาหลายใจได้ยินเสียงล้อรถไฟกระแทกแดกดันเข้าไปตอนหลังใส่ชิกระชากปูนปูนเชือกกระชักกระชักปูนปูนเชือกกระชักกระชักปูนปูน แน่พี่จ้าสนใจน้องแต่น้ำตาน้องทางกล้องเวิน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 ละวนวนเวินหัวรถไฟมาตามใจสะเอื้อนผู้เดินดึกแม่นเขาล้นแล่นเขาเขตป้าขนงงอที่กันเป็นว่องตังมาสงสารน้อง นั่งมองทิวเขาสันซ้อนลอนป่าบ่ห่วงยังนะมันโสสุดแล้วละเนาะป่านใดได้เว้ยรถสิเลยเขาก็ทอมอนางน้ำตายศคนบนโดดอยากอายเขาแท้นอสร้างมาตัวมาลอปากสอพอแปรเปลี่ยนลิ้นเปลี่ยน